สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ในส่วนของตัว page Index กันไปแล้วนะครับ ในวิดีโอถัดไปต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของพวกเพจย่อยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 404 Archive File Search หรือว่า About Us อะไรพวกนี้นะครับ โดยเพจแรกที่เราจะทำก็คือเป็นส่วนของตัว 404 นะครับ เนื่องจากว่าเนื้อหาข้อมูลค่อนข้างน้อยนะครับ โอเค เราก็เปิดตัว Photoshop ของเรากลับขึ้นมา ตัวนี้ก็คือ Index ที่เราสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปิดไปเลย ตัวนี้ก็คือตัว wireframe.jpg นะครับ เดี๋ยวเราเปิดใหม่ก็ได้ ผมคลิกขวาเลือกที่ Open with แล้วก็ Photoshop นะครับ โอเค จากนั้นจะเห็นว่ามันมีส่วนที่เราเคยทำไว้แล้วนะครับ ก็คือตัว nav bar แล้วก็ตัว footer นั่นเองนะครับ โอเค เราก็ไม่คิดมากนะครับ เราโยนไอ้ตัว nav bar มาก่อนเลย เดี๋ยวก่อนอื่นมาสร้าง background กันก่อน ผมจะเทสีลงไปเลยนะครับ เอาเป็น 999 ก่อนแล้วกัน โอเค ผมปลดล็อกตัว wireframe 404 ผมจะจัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ โอเค จากนั้นก็มาที่ PSD 404 เรียบร้อยนะครับ ตัว background เราเคยทำไว้ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน ผมใช้เป็นแบบเดิมนะครับ จากนั้นก็มาเลือกรูปภาพสำหรับหน้า 404 error กันนะครับ ขอเป็นหน้าที่ให้ความรู้สึกว่า โอเค เอาเป็นรูปนี้แล้วกัน ปลดล็อกนะครับเดี๋ยวผมขอเอาส่วนโซเชียลออกไปเลยนะครับ Contact โอเค จากนั้นก็เดี๋ยวมาดูตัว wireframe กันต่อ มีส่วนของข้อความนะครับ แล้วก็มีส่วนของตัว search นั่นเอง Caption ตัวใหญ่ๆหน่อยสัก48 72แล้วกัน Page not found เดี๋ยว ดูข้อความกัน อ๋อ 44 the page you request not found The page you was not found. โอเค จากนั้นก็ เป็นส่วนของตัว search form นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้ดีกว่า 18กรอก ระบุ คำค้น ที่ต้องการค้นหา เป็น0นะครับ แล้วก็ ใหญ่กว่านี้สักหน่อยนึง โอเคนะครับ เราได้ส่วนของตัว Search มาแล้ว เดี๋ยวผมขอเอาตัวคลิปมาจัดขนาดแป๊บนึงนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดขนาดคลิปกันก่อน Header เดี๋ยวผมจะจัดให้มันอยู่ในขนาดกริดทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ 36กรุ๊ปไว้นะครับ แล้วก็ rename เป็นคำว่า search search form นะครับ 800ตัวเพจ404ของเราก็จะเอาคร่าวๆแบบนี้เลยนะครับ ขยับให้ลงมาอยู่กึ่งกลางนิดนึง โอเค the page you request was not found นะครับ footer อะไรก็คงไม่ต้อง 404 เป็นหน้าที่จะแจ้งก็ต่อเมื่อหน้าที่เราค้นหาหรือว่าหน้าที่เราต้องการเนี่ยมันไม่มีอยู่นะครับ ในส่วนของตัวเพจ 404 จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปแล้วก็จะมาดูว่าเราจะทำส่วนไหนกันต่อนะครับ เราก็จะเริ่มจากพวกส่วนที่ข้อมูลไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยววิดีโอต่อไปเรามาทำส่วนของตัว about กันนะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ